สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแชร์ความรู้กันนะครับ มีคนถามเข้ามานะครับ ว่าอยากให้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับเดอกาแวงนะครับ เดอกาแวงคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่าเดอกาแวงคืออะไร เนาะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาอาจารย์หนูเป็นเนี่ยไอเอ็นข้อมือทางนิ้วโป้งเนี่ยอักเสบนะครับ นวดเยอะนะครับ เจ็บอยู่ตรงโคนข้อมือนะครับตรงโคนนิ้วเนี่ยนะมันเกิดการอักเสบนะครับทางโลกทางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า de Quervain disease นะครับพอดีว่าวันนี้ผมอยู่กับน้องพลอยนะครับนักกายภาพของเรานะเดี๋ยวเราจะให้น้องพลอยนะอธิบายเกี่ยวกับโรคเดอกาแวงให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงเนาะเราจะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกัน นะครับ เริ่มเลยนะครับดูนะครับ
โอเคค่ะ ก็โรคเดอกาแวงนี้นะคะ บริเวณที่มีอาการปวดนะคะ มันจะอยู่ช่วงนี้ค่ะ ช่วงตรงนี้เลย ถ้าในมือคนเนาะจะอยู่ช่วงนี้ค่ะ
เห็นไหมครับ
แล้วก็จะพบมากนะคะ ในคนที่ใช้ข้อมือบ่อย อย่างเช่น อยู่ในท่านี้ค่ะ อยู่ในท่านี้บ่อยๆ งอตรงนี้เยอะค่ะ กับจะเจอบ่อยก็คือเหมือนที่พี่ตูนบอกเนาะคนที่นวดใช้ข้อมือเยอะๆ หรือว่าคุณแม่จะพบในคุณแม่บ่อยนะคะ คนที่อุ้มลูกอย่างเงี้ยค่ะ อุ้มเด็กขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าในคนที่ตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตีกอล์ฟเขาจะสะบัดมืออย่างเงี้ยค่ะสะบัดข้อมืออะไรอย่างงี้ ใช้ข้อมือเยอะๆ ซึ่งบริเวณที่มีอาการปวดอะค่ะ มันจะเป็นปลอกหุ้มเอ็นเนาะ ปลอกหุ้มเอ็นตัวสีขาวเนี่ยค่ะสองเส้นนี้ ปลอกหุ้มอันที่จะมีเส้นกล้ามเนื้ออยู่เนี่ยก็คือจะเป็น abductor pollicis longus นะคะ ก็คือเป็นตัวบนนี้ค่ะ
Abductor hallucis longus นะครับเนี่ยดูตัวนี้นะเนี่ยครับ
ก็จะทำ
abductor hallucis longus นะครับ
ตัวกลางนิ้วออกอย่างนี้ค่ะ
คำว่า abduct ก็คือกลางเนาะ
ทำกลางนิ้ว ใช่ค่ะ
hallucis คือนิ้วโป้งนะครับโอเค
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น extensor pollicis brevis นะคะ ก็จะอยู่อันตัวด้านล่างนี้
อยู่ด้านล่าง
ไอตัวนี้ก็คือจะเป็น extensor ก็คือกระดกอะไรเงี้ยค่ะ แบบไอ้นี่
กระดกข้อมือ
กระดกข้อมือช่วยหรือว่าใช้ motion เนี้ยค่ะ อยู่อย่างนี้เนาะ
โอเค
ไอเนี้ยค่ะไอปลอกหุ้มตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีปัญหาเพราะว่ามันเกิดการเสียดสีกันนั่นเอง พอมีการเสียดสีกันบ่อยๆ มีการอักเสบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เสียดสีกันปุ๊บมันก็จะมีอาการปวดขึ้นมา ซึ่งตัวปวดตรงนี้ค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกระคายเคืองเนาะระคายเคืองตรงข้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วิธีการตรวจก็คือเราสามารถตรวจกันได้เองเลย ตรวจกันได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูเนาะ ก็อันดับแรกนะคะ ถ้าเราจะเช็คว่าเป็นข้างไหนก็ให้ทำข้างนั้น แล้วก็อันดับแรกคือทำมือนิ้วโป้งอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กำมือล็อกตัวนี้ไว้เนาะ ล็อกตัวนิ้วโป้งไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆงอลง
กดข้อมือลงนะกดข้อมือลง
อย่างนี้กดข้อมือลง อาการที่เป็นก็คือจะรู้สึกเจ็บร้าวตรงนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็คือจะเจ็บร้าวมากๆเลย ตรงนี้หนูก็เป็นอยู่
มันก็เป็นอยู่
<laughs> ใช่
เดี๋ยวเป็นอยู่เดี๋ยวลองรักษาเลยนะครับ
เนี่ย ตรงนี้คือมันจะเจ็บพุ่งขึ้นมาเลย เจ็บจี๊ดจี๊ดจี๊ดเลยก็แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะ เราเป็นและโรคเดอกาแวง ไอ้ตัวชื่อโรคนี้เอ้ยไม่ใช่ชื่อโรคค่ะ ชื่อการทดสอบนี้ก็คือจะเป็นเฟงเกนสไตน์เนาะเผื่อมีคนไปหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นโรคเป็นตัวนี้เลย
ไปหากัน
ชื่อ test ตัวนี้
วิธีชื่อ test special test นะ
ใช่ค่ะ
มันชื่อ test ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับทดสอบง่ายๆทีเนี้ยเรารู้แล้วเป็น de Quervain นะครับเรามาอธิบายอีกทีนะครับ anatomy มีอะไรที่มันเกิดจาก de Quervain นะครับก็มี abductor นะครับ abductor pollicis longus นะครับ
กับตัวนี้ค่ะ
กับ extensor นะครับ pollicis brevis นะครับเนาะ
ไอตัวกล้ามเนื้อสองตัวนี้ค่ะมันจะเกาะอยู่ก็คือตรงบริเวณ กล้ามเนื้อไอ
ตรงกลาง radius
กระดูก radius เนาะมันเป็น part ส่วนตรงนี้ค่ะของกระดูก radius ในตัว extensor pollicis ไอ brevis นะคะ brevis แปลว่าสั้นเนาะก็แสดงว่ากล้ามเนื้อมัดสั้นกว่ามันก็จะเกาะจากช่วงนี้ค่ะไปเกาะอยู่ตรงฐานโคน
สั้น
ตรงข้างบนตรงนี้ค่ะช่วงนี้
โคนนิ้ว
อันนี้คืออันหนึ่งอันแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น abductor เนาะตัว abductor มันก็จะเกาะอยู่ตรง
มัน
กระดูก ulna
เอาหน้า
อยู่ตรงแถวๆตรงกลางค่ะตรงกลางของกระดูก ulna แถวนี้แล้วมันก็จะพาดขึ้นมา
ร้อยผ่านมาเลย
เกาะแถวๆบริเวณนี้เนาะก็ตามนี้เลย ไอตัวนี้ค่ะ longus ก็คือตัว abductor แล้วมันก็จะพาดมาเกาะบริเวณนี้ก็คือบริเวณหัวกระดูกที่มีอาการเจ็บอะค่ะ
อือฮึ
กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น brevis ตัวเล็กๆมันก็จะพาดขึ้นมาเกาะด้านบนนั่นเอง
อืม
เวลาเราทำอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีอาการปวดหรือว่ากระดกขึ้นอย่างเงี้ยจะมีอาการปวดเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นตัวจุดเกาะของเส้นเอ็นทั้งสองเส้นนั่นเอง
มันเป็น insertion ทั้งสองฝ่ายนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ที่หนูวงไว้เนาะตรงนี้ค่ะมันจะเกิดการอักเสบแล้วมันก็จะเป็นกระตุ้นการเจ็บปวดนั่นเอง
โอเคนะครับคุณนะ bursa มันอักเสบนะอ่ะเราทีนี้เรามาดูวิธีการแก้การรักษากันนะครับทำง่ายๆนะครับดูนะเราจะวางข้อมือไว้แบบนี้นะครับเราจะวางข้อมือไว้แบบนี้นะ
ประมาณนี้ค่ะ
เห็นไหมครับเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีร่องอยู่นะครับเราจะอักเสบบริเวณนี้ถูกไหมครับตรงนี้มันจะมีกระดูกอยู่เราทำหากระดูกให้เจอนะครับเราหากระดูกให้เจอเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้จะมีเอ็น เราจะกดลงไปตรงเอ็นไม่ได้นะครับกดลงไปตรงเอ็นมันจะเจ็บมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงเอ็นออกมาก่อนเห็นไหมนี่เอ็นนะเราจะดึงเอ็นออกมาก่อนนะครับดึงเอ็นออกมาก่อนเสร็จแล้วเราก็จะกดลงไปในข้อนี้ นะครับเดี๋ยวนะผมหาข้อไม่เจอ มันจะต้องเป็นตรงข้อมือเลยพอดีเลยนะนี่จะเป็นร่องข้อมือนะครับมันจะมี2จุดนะครับจุดนี้กับจุดนี้จุดที่1กับจุดที่2ทำทั้ง2จุดนะครับจะเป็นร่องข้อมือนะครับดึงกลับนะครับเสร็จแล้วก็แทงลงไปตรงๆนี้ จี๊ดไหมหนู
จีค่ะเข้าข้ออะไรข้อมือลึกๆเลย
วิ่ งเข้าไปที่นิ้วโป้งเลยไหม
ไปค่ะ
เห็นไหมครับเนี่ย
ตรงโคนตรงนี้
เนี่ยวิ่งเข้าที่โคนเลยนะครับเนี่ยต้องทำอย่างนี้นะครับถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าคนกดลงไปตรงๆเฉยๆไม่ดึงนะครับ ไม่ดึงก่อนนะแล้วกดลงไปเลยนะจะโดนเอ็นตัวล่างนะครับจะโดนตัวไอ้ flexion นะครับตัว flexor นะครับ carpi radialis แล้วมันจะเจ็บนะครับตัวนี้จะมีกลุ่มไอ้ flexor carpi radialis อยู่ปล่อยครับเห็นไหมร้อนไหม
มันก็จะผ่าวิ่งไปฝั่งนี้
มันจะผ่าวิ่งไปเพราะมันมีเส้นเลือดอยู่มันมี artery อยู่นะครับดูอีกทีนะครับวิธีการนะครับคนที่ถามเดอกาแวงมานะหมอนวดจะเป็นกันเยอะนะครับแต่ถามว่าจุดเดียวเนี่ยหายไหมมันยังไม่ได้หายหรอกครับแต่ว่ามันจะทำให้อาการเคืองอาการปวดลดน้อยลงเลยนะครับดึงดูนะครับเห็นไหมมันจะมีร่องอยู่ดึงกลับมาก่อนดึงกลับมาข้างหลังก่อนนะครับแล้วกดลงไปตรงๆเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปเลย ไปไหม
วิ่งไปค่ะ
มันจะวิ่งเข้าไปเลยเห็นไหมครับนะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะวิ่งเนี่ยจะตื้อเข้าไปทางนี้เลย นะครับมันจะตื้อเข้าไปเลย กดไว้45วินาที นะครับกดไว้45วินาทีแล้วก็คลาย นะครับกระเถิบมาสัก1นิ้วครับตรงนี้ครับกระเถิบมาสัก1นิ้วจริงๆใช้นิ้วโป้งกดนะนี่ผมกลัวว่าจะมองไม่ชัดกันนะครับจุดจะไม่ชัดกันก็เลยใช้นิ้วชี้นะนี่ก็เหมือนกันครับเนี่ยนี่กระดูกนะนี่ตัวกระดูกนะครับดึงออกมาครับแล้วก็กดลงไป มีวิ่งไหม
ไปข้อมือ
วิ่งเข้าข้อมือเลยนะ เห็นไหมครับนี่ กดลงไปถ้าใช้ศอกหรือใช้นิ้วจะฟินกว่านี้นะครับใช้ศอกใช้นิ้วจะฟินกว่านี้ นะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับตัวนี้เลยนะครับมันจะตื้อเข้าไป คลายนะครับ45วิแล้วคลายนะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะกดที่ตัวเดอกาแวงตัวนี้นะครับ นะกดตัวนี้นะเราจะทำข้อมือเขาอย่างนี้ใช่ไหมครับที่น้องเขาบอกว่าเรา test อย่างนี้เนาะ เราก็จะกดตัวนี้ไว้นะครับคือกดไอ้ปุ่มเนี้ยนะปุ่มเนี้ยนะมันอาจจะบวมเนาะบางคนบวมเราไม่ต้องกดแรงนะถุงน้ำ bursa มันบวมนะครับเราก็กดลงไปแตะหน่วงเบาๆนะครับแตะหน่วงเบาๆนะแตะเบาๆเสร็จแล้วก็กระดกขึ้นกระดกลงนี้ นะครับกระดกขึ้นกระดกลงนี้เบาๆนะครับแต่ว่าเราต้องดูนะเวลากระดกเนี่ยมันจะมีเอ็นชนนิ้วโป้งเรา เห็นไหมครับถ้ามีเอ็นชนนิ้วโป้งเราแสดงว่าใช่ นะครับถ้าไม่ใช่ถ้าไม่มีเอ็นชนนิ้วโป้งเราก็แสดงว่าไม่ใช่ นะครับเนาะ นะครับเสร็จแล้วปุ๊บกดยกขึ้นคาไว้แล้วก็เพิ่มแรงที่นิ้วโป้งเข้าไป เสร็จแล้วปุ๊บกดลงนะครับกดนิ้วโป้งเพิ่มลงไป จี๊ดเลยนะ
จี๊ดจี๊ดมากค่ะเข้าตรงนิ้วโป้งข้อนิ้วโป้ง
เข้าเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กระดกขึ้นนะครับ แทงเข้าไปคาไว้นะครับ คนเป็นเดอกาแวงเป็นกันเยอะครับแต่ไม่รู้จะทำกันยังไงนะครับเสร็จแล้วกดข้อมือลงกดคาไว้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตอนนี้ก็เบาค่ะแต่พอกดเสร็จปุ๊บมันจะวาบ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 แล้วมันก็จะคลายตัวมันจะเบาลง
ทีเนี้ยไอ้จุดตรงเนี้ยนะครับที่ทำให้มันเบาเนี่ยทีเนี้ยเราจะไปหา origin มันละ นะครับเราจะไปหา origin มันแต่ทีเนี้ยถ้าไปหา origin มันอ่ะมันจะกดตรงเนี้ยมันไม่ค่อยโดนนะครับมันไม่ค่อยโดนผมจะใช้คำว่าไม่ค่อยโดนเลยแล้วกดตอน insertion มันแล้วนะแต่ว่าเราจะมาเกาะกดกล้ามเนื้อที่มันเกี่ยวโยงกันเขาเรียกว่าเกี่ยวเชื่อมพันกันนะครับมันจะมีอะไรที่เกี่ยวโยงกับตัวนี้บ้างนะครับมันก็จะกลายมาเป็นตัวนี้เลยที่มาเกาะข้างนี้เลยนะขึ้นมานี่เลยเนาะนี่นะครับ ตัวนี้เลยนะเขาเรียกว่า brachioradialis นะครับตัว brachio เนี่ยมันจะเกาะบนหลังแขนตัวนี้นะ แล้วมันก็จะวิ่งลงมาที่ข้อตรงนี้เหมือนกันนะครับมาเกาะใกล้ๆกันผมใช้คำว่ามาเกาะใกล้ๆกันนะครับแต่ว่ามันมาเกาะที่หัวกระดูก radius นะมันไม่ได้เกาะข้ามข้อมาเหมือนกับไอตัว abductor นะครับไอพวก abductor กับไอตัว extensor เนี่ยมันเกี่ยวกับ นิ้วนะมันจะเกาะตรงนี้แล้วข้ามนิ้วแต่ตัวเนี้ยมันไม่ข้ามนิ้วนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ตื้อข้อมือ คนที่เป็นหมอนวดอ่ะเอานิ้วค้ำนวดเนี่ยมันจะค้ำไงมันจะมีแรง extension อ่ะเวลามันเกร็งนะมันจะเกร็งเข้านี่ก่อน นะครับ พวกที่เป็น tennis elbow ก็จะเจ็บตรงนี้ก่อน นะครับแต่ถ้าหมอนวดเนี่ยก็จะมาเจ็บข้างนี้แล้วก็ลงหลังศอกนะมันเจ็บเนี่ยมันเจ็บข้างนี้ลงหลังศอกเห็นไหมครับ เนี่ยมันเจ็บตรงนี้ลงหลังศอกอย่างเงี้ยน้องเขามีอาการพอดีนะครับเราก็จะใช้วิธีการ จับเฉยๆได้โอเคค่ะตรงนี้นะโอเคนี่นะครับเราก็จะแทงเข้านี่เลยเห็นสร้อยตรงนี้นะเราจะแทงเข้าตรงสร้อยนี่เลยนะครับดันขึ้นไป มันจะจี๊ดเข้ามาที่นิ้วโป้งมาไหม
ค่อยๆวิ่งไปแล้ว
ค่อยๆวิ่งนะเสร็จแล้วเราก็พับแขนเข้ามาอย่างนี้ครับ
ไปนิ้วโป้งอะค่ะ
ไปนิ้วโป้งแล้วใช่ไหมคาไว้เลยครับ คาไว้45วินาที ได้45วินาทีค่อยๆคลายออกนะครับ ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อเขาออกเนาะคลาย เห็นไหมลองรูปไหม
เนี่ยแล้วก็ผ่า
มันจะผ่ามามันจะผ่ามาที่ข้อมือเนาะ
อ่า
สำหรับคนที่มีอาการเขาเรียกว่ามีเจ็บอยู่ที่กลุ่ม extensor ด้วยนะครับพวก tennis elbow นี่นะครับเราก็เซาะที่ tennis elbow ได้อีกทีนึงนะแต่ตัวเนี้ยนะครับมันมีกล้ามเนื้อหลายมัด ผมอธิบายว่าตรงนี้มันมีหลายมัดเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะแหวกทีละมัดก็ได้นะครับหรือคาบไปเลยก็ได้กดให้ขาดเลือดทั้งหมดเลยก็ได้แบบนี้ คาบไปให้หมดเลย นะครับ ให้มันขาดเลือดทั้งหมดเลยทีเดียวก็ได้45วินาที แบบนี้ก็ได้ นะครับนี่แบบนี้ เห็นไหม เป็นกันเยอะครับบางคนไหลถึงศอกเลยนะ บางคนตึงถึงข้อศอกเลยนะข้อศอกก็จะมีกล้ามเนื้อไอตัว ไอ ไตเซปไงวิ่งเข้าไปหาไตเซปเลย นะครับคลาย ตัวนี้นะครับผมจะบอกให้ตัวนี้นะถ้าใครตึงมากๆเนี่ยก็ต้องมาเช็คไอตัว เขาเรียกว่า pronator teres ด้วยนะครับไอตัว pronator teres เนี่ยมันจะทับเส้นประสาทสามารถทำให้มือชาได้นะครับ pronator teres เช็คยังไงครับกดลงดูครับให้พลิกมือเนาะใช่ไหมน้องหนูอ่ะพลิกมือเนี่ยพลิกมือแล้วมันก็จะเด้นดิ้นที่นิ้วเรา นะครับ ถ้าเรากดแล้วพลิกมือตัวนี้ก็สามารถพลิกมือได้นะผมก็ลืมบอกไปตัวนี้มันมี pronator quadratus อยู่นะครับเรากดตรงนี้นะครับดึงแล้วก็กดลงอ่ะหนูลองพลิกมือสิจี๊ดไหม จี๊ดเข้าข้อไหม
จังหวะเริ่มพลิกอะค่ะมันจะจี๊ด
มาจี๊ดเข้าข้อนะพี่เดี๋ยวพี่ใช้นิ้วโป้งเนี่ยมันจะล็อกได้เอาวางนี่ได้ไม่เจ็บ อย่างเงี้ยอ่ะลองพลิกดูครับ
เนี่ยค่ะจังหวะนี้จะจี๊ด
จี๊ดเข้าข้อมือเลยเห็นไหม
ใช่
เห็นไหมแล้วมันจะรู้สึกว่าโดนลึกขึ้น
มันจี๊ดแบบไม่ได้เจ็บไอ้นี้นะคะมันจะหน่วงหน่วงอ่ะเจ็บโดนใช่
เขาเรียกเจ็บโดน จะเรียกเจ็บโดนเจ็บโดนนะเนี่ยเจ็บโดนอันนี้เกี่ยวกับตัวผังผืดที่รัดข้อมือ pronator quadratus นะครับอันนี้เขาเรียกว่า pronator teres นะไอตัว pronator teres เนี่ยนะครับมันจะเป็นเอ็นแข็งๆข้างในเส้นประสาทมันวิ่งไหลผ่านอยู่ถ้าตึงเหมือนกันนะครับเป็นก้อนๆเหมือนกันคุณก็ต้องดึงนะกดตรงๆนะหาเส้นเอ็นแข็งๆก่อน นะครับคุณจะกดจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้หรือจากกดจากข้างบนลงข้างล่างก็ได้นะต้องดูว่ามันเป็นจากตรงไหนอย่างน้องเนี่ยเขาไม่มีนะน้องไม่มีแต่ทำท่าให้ดูเฉยๆนะครับกดลงตรงๆแบบนี้นะครับล็อกไว้แล้วให้พลิกข้อมือขึ้นลงอย่างนี้ครับเห็นไหม ล็อกเอาไว้นะครับเนี่ยเส้นเอ็นจะถูกล็อกนะครับถูกล็อกไหมพลอย เนี่ยเส้นเอ็นมันจะถูกล็อกไว้อยู่ นะครับอันนี้คือ pronator teres นะ คนที่มีการชามือนะครับเกิดจากตัวนี้ก็เป็นไปได้แต่อาการน้องเขาไม่มีนะครับผมว่าน้องเขามีจากตัวนี้ brachio นี่ครับเพราะว่านี่บวมตุยเลย
อืม
ตัวนี้เนี่ยบวมตุยเลยนี่เห็นไหมตึงเป๊ะเลยดูง่ายๆครับนี่ดูง่ายๆนี่น้องเขาบวมตุยเลย
ถ้าอย่างนั้นกดมันจะเจ็บ
เจ็บเลยเนี่ยครับมีจุดเจ็บอยู่นี่ครับนี่อันนี้นะครับจุดนี้นะครับเขาเรียกว่า brachioradialis นะเกาะอยู่เป็นแผงใหญ่ๆตรงนี้ตรงข้างหลังนี่เป็น triceps นะ triceps เจ็บไหมเช็คก่อน
ไม่ค่ะ
triceps ไม่เจ็บใช่ไหมครับ มันจะเป็นเนี่ย
ไม่
ผังผืดผังผืดระหว่าง
อันนี้เราเจ็บ
brachio กับนี่ครับเนี่ย
แต่สิบ
กับ triceps นะครับมันเป็นผังผืดนะเป็นร่องคาบจุดเขาเรียกจุดต่อกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นจุดต่อแบบนี้นะครับ คุณจะสวิงไปทางไหนนะ นิ้วกดลงในร่องกล้ามเนื้อนะครับถ้าคุณจะเอา triceps คุณดึงลงไปข้างหลังดึงลงไปข้างหลังแบบนี้ แต่ถ้าคุณจะเอา brachio คุณจะต้องออกมาด้านนี้แล้วมันจะวิ่งลงไปที่นิ้วโป้ง นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจี๊ดเลยล่ะเนี่ย กดลงตรงๆดันเข้าหาตัวแล้วก็กดลงอีกทีหนึ่ง
ตื้อค่ะตอนนี้
ตื้อเลยใช่ไหม
ตื้อ
โดนใช่ไหมเขาเรียกว่าโดน
โดน
โดนนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยเรากดแบบนี้
อืม
มันโลกเป็นร่องเส้นประสาทพอดีนะครับมันเป็นร่องเส้นประสาทพอดีเพราะว่าระหว่างกล้ามเนื้อนะครับมันจะเป็นผังผืดเนาะกล้ามเนื้อเนี่ยเขามีผังผืดที่เกาะติดต่อกันนะครับเขาเรียก
ใช่
fascia เนาะแล้วในร่อง fascia พวกนี้นะครับมันจะมีเส้นประสาทอยู่นะครับมันจะมีร่องเส้นประสาทร้อยอยู่เท่ากับว่าเรากดเข้าหาเส้นประสาทนี่เลยเนี่ยร้อง <laughs> จี๊ด
เส้นนี้ก็เอาหน้าเนิร์ฟมาวิ่งลอดตรงไอ้นี่มา
ลอดเอาหน้า nerve ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็ไปที่นิ้วก้อยนะครับ
แล้วก็ไปด้านฝั่งนี้ อืมตื้อ
เห็นไหมครับ ตื้อไปนิ้วก้อยเลยใช่ไหม
ตื้อค่ะ
เห็นไหมครับเนี่ยเราต้องแม่น anatomy เนาะแล้วก็แม่นจุดนะครับใครที่อยากเรียน surface นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีสอน anatomy นะครับเนาะสอน anatomy ร่วมกับน้องพลอย นะครับ ว่า วิธีการกดนะครับว่าวิธีการกดวิธีการหาจุดพวกนี้นะครับอย่างเช่นเวลาหาจุดข้อมือพวกนี้นะครับว่าเราจะจับหาจากอะไรนะครับหาจากกระดูกฝั่งไหนนะไอเนี่ยฝั่งกระดูก radius ฝั่งกระดูก ulna เนี่ยเราจะหาจากปมกระดูกอะไรยังไงและจะวัดแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมี การสอน anatomy นะครับหรือว่าการ surface เนาะ นะน้องพลอยก็จะสอนวิธีการหาวิธีการอะไรนะครับผมก็สอนเทคนิคการส่งแรงเข้าไป ถ้าใครสนใจนะครับวันไหนดี วันไหนดี
ได้
ได้ตลอด
ได้ใช่ได้
ก็คือว่าอย่างนี้นะครับถ้าทางออนไลน์เนี่ยนะครับช่วงทุ่มหนึ่งถ้าผมไม่มีอะไรเนี่ยเราก็จะมาแชร์ความรู้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าใครอยากลงคอร์สเป็นการวิธีการหาเลยอย่างเงี้ยนิ้ว เนี่ยจะวัดจากอะไรไงหาจากตรงไหนดูยังไงอะไรยังไงนะครับอย่างเงี้ยข้อนะมันมาเกาะข้อไหน de Quervain เมื่อกี้เนี่ยมันเกาะตรงไหนเราจะวัดจากอะไรยังไงนะครับแล้วกดยังไงให้มันถูก เรามีคำตอบให้นะครับเรามีคำตอบให้แล้วเราก็ จะจับมือคุณสอนนะครับให้คุณจับหาปมกระดูกให้เป็นนะครับว่าไอ้นี่คือปมกระดูกอะไรอะไรแบบไหน เนาะเอาเป็นว่ามันจะมี onsite กับออนไลน์นะครับออนไลน์ยังทำคลิปไม่ทันนะครับผมต้องเปิดสอน onsite ก่อนเนาะเปิดสอน onsite เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคลิปจาก onsite มาลงออนไลน์ให้พวกคุณเรียนรู้กันต่อได้นะครับใครสนใจจะเรียน onsite Surface Anatomy หัดจับ นะครับหัดจับหัดให้รู้นะครับให้แม่นจุดนะร่องกล้ามเนื้ออยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ครับนะส่วนเรื่องราคายังไม่ได้คิดนะครับ <laughs> ยังไม่ได้คิดว่ามันเท่าไหร่ยังไงใครสนใจลงไว้ก่อนครับลงไว้ก่อนแต่ว่าบอกว่าไม่แพงเนาะคลาสนี้ก็คือว่าเราไม่ได้ให้แบบ เราไม่ได้ให้เรียนซ้ำเรียนทีเดียวจบเลยอาจจะไม่แพง นะครับอาจจะเป็นคอร์สสั้นๆสักวันหนึ่งหรือ2วันนะครับ มาจับ surface กันมาเรียนรู้กันว่าปมกระดูกอยู่ตรงไหนอะไรยังไงปมกระดูกตรงนี้เรียกว่าอะไรเกาะอะไรได้บ้างเส้นประสาทอะไรร้อยผ่านกดแล้วมันจะวิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะใครสนใจลงชื่อไว้นะครับใคร ลงชื่อไว้แต่ราคาถ้าบอกว่าแพงไหมไม่แพงนะครับรอบนี้เอาสักวันหนึ่งหรือ2วันมาเที่ยวกระบี่กันนะครับถือว่ามาเที่ยวกระบี่กันใครที่สะดวกนะหน้าช่วงสงกรานต์ไอ้ช่วงเมษานี่โอเคเนาะจังหวะมาเที่ยวกระบี่หรือว่าจะเอาช่วงพฤษภาดี
น่า พฤษภาก็ดีอ่ะเผื่อคนเที่ยวกันเยอะ
พฤษภามันมีงานที่อาจารย์ภูเดชเขาจัดที่นวดไทยนวดโลกกันเนาะถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยผมอาจจะจัด surface ให้สัก1วันนะครับเนาะดีไหม
ได้
หัดจับหัดอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมลงวันให้ทีหลังนะครับใครสนใจลงชื่อไว้ก่อนนะใครสนใจลงชื่อไว้ก่อนนะครับหัดจับให้ถูกนะครับส่งแรงให้เป็นนะ control เส้นประสาทให้ได้นะครับ สนใจค่ะมาแล้วเรียนแค่สักวันเดียวก็ได้ครับวันหรือ2วันแต่ถ้า2วันก็คนเดินทางมากระบี่ก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับถ้าได้สัก2วันเนี่ยกำลังดี นะครับ2วันกำลังดีเอาสักไม่เกินสัก 4-5 พันอะไรเงี้ยหรือ 3,500 อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองคำนวณค่าใช้จ่ายกับน้องก่อนเพราะว่าถ้าวันเดียวมันก็น่าจะได้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องหาที่คงที่ค้างที่พัก เดี๋ยว ลงชื่อไว้แล้วกันครับลงชื่อไว้นะแล้วเดี๋ยวผมจะดูวันให้ นะครับ โอเคนะครับไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ